นิทานเรื่อง บักแหลมกับไก่ขันไม่เป็น ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาและป่าเขียวขจี บักแหลม หนุ่มบ้านนอกหน้าตาทะเล้น ผู้รักสัตว์ และมีความฝันจะเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ใหญ่โต ได้เริ่มต้นเลี้ยงไก่ชนในเล้าเล็กๆ หลังบ้านของเขา เจ้าเข่ง ไก่หนุ่มตัวโปรดที่บักแหลมภูมิใจนักหนา เป็นไก่ตัวโต สีสวย ขนเงางาม และดูมีท่าทางสง่าผ่าเผย แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้บักแหลมรู้สึกงงงัน นั่นคือ เจ้าเข่งไม่เคยขันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เช้าตรู่ของทุกวัน เมื่อพระอาทิตย์เริ่มขึ้น สัตว์เลี้ยงในบ้านของชาวบ้านต่างก็ส่งเสียงตามประสา เสียงไก่ขัน เอกอีเอกเอกเอกก้องทั่วหมู่บ้าน แต่เมื่อมองกลับมาที่เล้าไก่ของบักแหลม กลับเงียบสนิทราวกับไม่มีชีวิต เอ้า เจ้าเข่ง ทำไมเอ็งไม่ขันบ้างวะ เอ็งเป็นไก่ชนตัวผู้ไม่ใช่เหรอ บักแหลมพูดพร้อมเกาหัวตัวเองอย่างงงๆ แม้บักแหลมจะพยายามทุกวิถีทาง ทั้งเขย่าเล้าไก่ ปลุกด้วยเสียงนาฬิกาปลุก หรือแม้แต่ทำเสียงเลียนแบบไก่ขัน แต่เจ้าเข่งก็ยังคงยืนนิ่งเฉยอยู่เช่นเดิม ราวกับมันไม่รู้ว่าหน้าที่ของมันคืออะไร ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องเจ้าเข่งของบักแหลม บางคนก็มาหัวเราะขันขัน บางคนก็สงสัยว่ามันอาจเป็นไก่ตัวผู้ที่ไม่มีพรสวรรค์เรื่องขัน เอ็งอย่าเพิ่งยอมแพ้เด้อบักแหลม ลองไปถามผู้เฒ่าเถอะ เขาอาจมีทางช่วย เพื่อนบ้านคนหนึ่งแนะนำ บักแหลมที่ทั้งเขินและงงกับไก่ตัวโปรดของตัวเอง ตัดสินใจรับคำแนะนำและออกเดินทางไปหาคำตอบ โดยหวังว่าจะทำให้เจ้าเข่งของเขาขันได้อย่างสมศักดิ์ศรีไก่ชนในหมู่บ้าน หลังจากที่ได้คำแนะนำจากเพื่อนบ้าน บักแหลมมุ่งหน้าไปหาผู้เฒ่าอิน ผู้เฒ่าผู้รอบรู้ และมักช่วยชาวบ้านในเรื่องแปลกๆ ที่หาคำตอบไม่ได้ บักแหลมเล่าเรื่องเจ้าเข่งที่ขันไม่เป็นให้ฟัง พร้อมทั้งทำเสียงเลียนแบบไก่ขัน เพื่อโชว์ความพยายามของเขา เจ้าหนุ่ม เอ็งพยายามดีแล้ว แต่บางทีไก่ก็มีนิสัยแปลกๆ ของมัน ผู้เฒ่าอินหัวเราะเสียงดัง แต่ข้ารู้จักคนที่อาจช่วยได้ ไปหาหมอไก่สมบุญในตัวเมือง เขาเก่งเรื่องไก่ทุกชนิด เอ็งลองพาเจ้าเข่งไปดูสิ บักแหลมรู้สึกมีความหวัง รีบอุ้มเจ้าเข่งขึ้นรถซาเล้งของเขา มุ่งหน้าไปยังบ้านของหมอไก่ในตัวเมือง เมื่อไปถึงเขาได้พบกับชายวัยกลางคน รูปร่างอ้วนท้วม ใส่แว่นหนาเตอะกำลังนั่งตรวจสุขภาพไก่อยู่ หมอไก่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ ผมพาเจ้าเข่งมาหา มันเป็นไก่ที่ขันไม่เป็นครับ บักแหลมพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งเกรงใจและกระตือรือร้น หมอไก่สมบูรณ์หัวเราะพลางลูบคาง ไก่ขันไม่เป็นหรือ แปลกดี เอ็งรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าตรวจมันหน่อย หลังจากตรวจเจ้าเข่งอย่างละเอียด หมอไก่สมบูรณ์ยิ้มและบอกว่า ไม่มีอะไรผิดปกติ มันแข็งแรงดี แต่ข้าว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่จิตใจของมัน บางทีเจ้าเข่งอาจต้องการแรงกระตุ้น แรงกระตุ้น บักแหลมทวนคำอย่างสงสัย ใช่ เอ็งลองเปิดเพลงปลุกมันดูสิ เพลงช่วยกระตุ้นสมองและสร้างพลังใจให้ไก่ได้ บางทีมันอาจจะช่วยเจ้าเข่งของเอ็งขันขึ้นมา หมอไก่สมบูรณ์พูดอย่างมั่นใจ บักแหลมกลับบ้านพร้อมคำแนะนำแปลกๆ และความสงสัยเต็มหัว แต่เพราะอยากให้เจ้าเข่งขันได้ เขาจึงตัดสินใจลองเปิดเพลงให้มันฟังดูในเช้าวันรุ่งขึ้น
เช้าวันรุ่งขึ้น บักแหลมเตรียมทุกอย่างตามที่หมอไก่สมบูรณ์แนะนำ เขานำวิทยุเก่ามาปัดฝุ่น และเลือกเพลงที่มีจังหวะคึกคักมาตั้งแต่เช้าตรู่ อ้าว เจ้าเข่ง วันนี้เอ็งต้องลองหน่อยแล้วนะ ถ้าคราวนี้เอ็งยังไม่ขัน ข้าจะเลิกเลี้ยงเอ็งแล้วเด้อ บักแหลมพูดพลางกดปุ่มเปิดเพลง เสียงเพลงลูกทุ่งจังหวะสนุกสนุกดังลั่นเล้าไก่ เจ้าเข่งที่เคยยืนเฉย กลับทำท่าทางแปลกๆ มันเริ่มยกขาขึ้นข้างหนึ่ง แล้วโยกหัวตามจังหวะเพลง ทำเอาบักแหลมถึงกับอ้าปากค้าง เฮ้ย เจ้าเข่ง เอ็งกำลังเต้นอยู่หรือเปล่า บักแหลมตะโกนอย่างตกใจ แต่ก็อดหัวเราะไม่ได้ แทนที่เจ้าเข่งจะขันอย่างที่คาดหวัง มันกลับกระโดดขึ้นลงในเล้า เหมือนกำลังเต้นประกอบเพลง ชาวบ้านที่เดินผ่านมาพอดี ได้ยินเสียงเพลงและเสียงตะโกนของบักแหลม พากันเข้ามาดู ไก่เอ็งทำอะไรของมันเนี่ยบักแหลม เพื่อนบ้านถามพร้อมหัวเราะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอไก่ให้เปิดเพลง แต่ดูเหมือนเจ้าเข่งจะชอบเต้นมากกว่าขัน บักแหลมตอบพลางหัวเราะตาม ข่าวเจ้าเข่งไก่เต้นเพลง แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนที่ได้ยินต่างพากันมาดูความแปลกประหลาดนี้ จนเล้าไก่ของบักแหลมกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆ ไปโดยปริยาย บักแหลมที่ตอนแรกตั้งใจจะทำให้เจ้าเข่งขันได้ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าอาจไม่จำเป็นแล้ว เพราะไก่ตัวนี้มีความพิเศษที่หาไม่ได้จากที่ไหน ความสุขและเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่มาดูมันกลายเป็นสิ่งที่บักแหลมภูมิใจ แต่ในใจลึกๆ บักแหลมยังคงหวังว่า สักวันหนึ่งเขาจะได้ยินเสียงขันของเจ้าเข่งสักครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เจ้าเข่งกลายเป็นไก่เต้นเพลงชื่อดังในหมู่บ้าน บักแหลมก็เริ่มชินกับเสียงหัวเราะของชาวบ้านที่มาดูการแสดงของมัน แต่สิ่งที่บักแหลมยังคงเฝ้ารอ คือเสียงขันที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์ของไก่ชนตัวผู้ วันหนึ่ง ในขณะที่บักแหลมกำลังเปิดเพลงเช้าให้เจ้าเข่งเหมือนทุกวัน เสียงบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย ก็ดังขึ้นท่ามกลางเสียงดนตรี เอ๊ะเอ๊ะ บักแหลมชะงัก หยุดทุกอย่างแล้วมองไปที่เจ้าเข่งที่ยืนอยู่กลางเล้า มันเงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วทำเสียงซ้ำอีกครั้ง เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย เจ้าเข่ง นั่นเสียงขันของเอ็งเหรอ หรือเสียงขำวะ บักแหลมร้องออกมาอย่างตื่นเต้นและสับสน เสียงของเจ้าเข่งไม่เหมือนไก่ตัวไหนที่บักแหลมเคยได้ยิน มันมีเสียงหัวเราะแปลกๆผสมอยู่ จนกลายเป็นเอกลักษณ์พิเศษ เสียงขันของมันดังขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มดึงดูดความสนใจของชาวบ้านที่ผ่านไปมา บักแหลม ไก่เอ็งขันได้แล้วหรอ แต่เสียงมันเหมือนคนหัวเราะเลยนะ ชาวบ้านคนหนึ่งพูดพร้อมหัวเราะ เจ้าเข่งดูเหมือนจะภูมิใจกับเสียงขันของมัน มันเงยหน้าขึ้นแล้วขันซ้ำอีกครั้ง ราวกับต้องการอวดเสียงที่ไม่เหมือนใคร บักแหลมยืนยิ้มพลางเกาหัว เอ็งนี่มันประหลาดจริงๆว่ะ แต่เอ็งก็เก่งแล้วที่ขันได้ หลังจากนั้นเสียงขันผสมเสียงหัวเราะของเจ้าเข่ง กลายเป็นสิ่งที่คนในหมู่บ้านพูดถึงกันอย่างแพร่หลาย มันไม่ได้ทำให้ใครกลัวหรือตลกในทางลบ แต่กลับสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้ผู้คนที่ได้ยิน บักแหลมเริ่มมองเห็นว่าเจ้าเข่งไม่ได้แค่ขันได้ แต่ยังกลายเป็นไก่ที่มีความสุขในแบบของมันเอง และมันได้กลายเป็นตัวแทนของความสุขในหมู่บ้านนี้
หลังจากเจ้าเข่งสร้างชื่อด้วยเสียงขันสุดแปลก ที่เหมือนผสมเสียงหัวเราะ ชาวบ้านก็เริ่มถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วส่งต่อกันในโลกออนไลน์ เรื่องราวของเจ้าเข่งแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนรายการโทรทัศน์ชื่อดังสนใจ และติดต่อมาสัมภาษณ์บักแหลม วันนั้นบักแหลมแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ เดินทางเข้าเมืองพร้อมเจ้าเข่ง เขาให้สัมภาษณ์อย่างภูมิใจเกี่ยวกับไก่ที่เคยขันไม่เป็น แต่กลับมีเสียงขันที่ไม่เหมือนใคร และสร้างความสุขให้ผู้คน เจ้าเข่งคือไก่ที่พิเศษครับ มันไม่ได้แค่ขัน แต่ยังช่วยให้คนมีความสุข ทุกวันนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านของผม ยิ้มและหัวเราะได้ เพราะเจ้าเข่ง บักแหลมพูดด้วยรอยยิ้ม ทีมงานรายการเสนอไอเดียให้บักแหลมทำคลิปเพลงร่วมกับเจ้าเข่ง โดยให้มันขันประกอบจังหวะเพลงลูกทุ่งแบบสนุกสนุก บักแหลมตอบตกลงทันที หลังจากคลิปเปิดตัว เจ้าเข่งกลายเป็นไก่ชื่อดังที่มีแฟนคลับทั่วประเทศ บักแหลมเริ่มได้รับคำเชิญไปแสดงในงานต่างๆ และเปิดฟาร์มเล็กๆ ที่มีเจ้าเข่งเป็นดารานำ บักแหลมตั้งชื่อฟาร์มว่า ฟาร์มไก่ขันสุขใจ ด้วยความดังของเจ้าเข่ง บักแหลมไม่เพียงแต่มีรายได้มากขึ้น แต่ยังกลายเป็นคนที่ชาวบ้านภูมิใจ เขาไม่เคยลืมสิ่งที่เจ้าเข่งสอนเขา แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นข้อบกพร่อง ก็อาจกลายเป็นสิ่งพิเศษได้ บักแหลมและเจ้าเข่งกลายเป็นคู่หูที่โด่งดังไปทั่วประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาได้แบ่งปันเสียงหัวเราะ และความสุขให้กับผู้คน นิทานจบลงด้วยภาพของบักแหลมที่ยืนเคียงข้างเจ้าเข่งในเล้าไก่ พร้อมเสียงขันผสมเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นท่ามกลางความอบอุ่นของชาวบ้าน